สะดุ้งอะหมด นั่งกับคนเฮานั่งกับวางยา
เริ่มแล้วนะครับผม ฮะเอาเลย เทวดาไปแล้วนะครับผม ตอนนี้เทวดาไปจุด แล้วนะครับผมจุดไฟเข้าไปใกล้ อ่า เทวดาพลิกมาละ อ๋อพลิกมาละ ไปถ่ายให้ดูตั้งแน่นะครับผม <coughs> อยู่บ่อไฟนี่อยู่ค่ะแจ้งหง ถ้าเป็นเมื่อคืนจะสวยงามกว่านี้นะครับผม นี่เพิ่นเผาเมื่อวานแล้ว อ่าอยู่มุมนี้ให้รับชมนะครับผมมันฮ้อนเนาะอยู่โฮมเนี่ยนะครับผมโฮมลำไยนี่ ขอบคุณคนเข้ามาดูเข้ามากดไลค์เข้ามาติดตามผมตัวนะครับผม แล้วตุลุงวัดข่วงหมื่นสะบะตอง ได้ยอดไลค์ไปเออยอดดูไปแสนปลายแล้วนะครับผมแสนสามเนาะ อ่ารอบนี้ขอทะลุหลักล้านกันนะครับผม อันนี้ผมลืมบรรยายนะครับผมอ่า ตุลุงวัดสำนักสงฆ์ อ่า สำนักสงฆ์อะไรอย่าง ก่อเกลืออย่างสักอย่างเลยนะครับผมนี่บอกไฟจ้างฮองนะครับ อยู่ไกลหน่อย อ่าตำบลชมพูนะครับผม สำนักสงฆ์ก่อเครืออย่างสักอย่างนะครับผมก็จำชื่อบ่ค่อยได้นะอ่าตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม นี่เป็นห้องบอกไฟจ้างห้องนะครับผม เดี๋ยวผมจะพากย์เป็นภาษาไทยนะเพื่อคนไทยเข้ามารับชมเนาะ นี่นะครับที่เห็นเป็นควันนี่คือเขาเรียกว่าบอกไฟช้างร้องนะครับผม เสียงเหมือนช้างร้องนะครับผมด้วยความโศกเศร้านะครับผม อ่านะครับทำจากกระบอกไม้ไผ่นะครับ นะครับผมตอนนี้ ไฟเริ่มลุกแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอ กลับ เข้าไปสู่ร่มก่อน นะครับอันนี้บอกไฟ อ่าช้างร้องนะครับผมเป็นบ้องไม้ไผ่นี่จะมีเสียงออกมาเหมือนช้างร้อง
ตั้งม่านเนอเพราะว่ามอไฟมาทางเต็นท์นี่ละ ตั้งม่านเลย ตั้งม่านเลยเพราะว่า มันไฟมาที่เต็นท์นี่แล้วแต่ต้องอยู่ที่เต็นท์
นี่นะครับผมหน่วยดับเพลิงก็ standby เตรียมพร้อมนะครับผมเนี่ย ครับผมไฟแรงขนาดเลยครับ รับชมกันนะ โอ้
อ๋อคนที่เต็นท์นี่เลย
ห้าขาดไป ห้าขาดไปหนึ่งนะครับผม
อ่าพอแล้วเต็นท์เสียแล้ว อ่าก็เอาพอเพื่อ
ไฟแรง
ก็โดนน้ำเนี่ย
ไฟแรงขนาดนะครับผม
เอาพอแล้วพอแล้วเต็นท์พอแล้ว หาตั้งมากอย่างเดียวไม่ต้องโอนเต็นท์แล้วพอแล้ว
โอ
เอาสูงเข้าก้ลางประสาทเห็นน้อยมันฮ้อนแล้วไป เข้ากลางประสาทน้อยมันฮ้อนแล้วไป เออถ้าไปอยู่ด้านข้างมาได้อ่ะเออน่ะ ถ้ายอดโคตรแล้วต้องมีปัญหาละ พอแล้วพอแล้วผมต้องสีเข้าเตะแล้วเอาเข้าประสาทน้อย เข้าใจประสาทน้อย มันฮ้อนแล้วไป อ้าว อาพอตีประสาท
นี่ประชาชนนี่มา รอรับชมนะครับผม
ใจเย็น
ในการฌาปนกิจศพตุ๊ลุง
ไฟไม่ดีไม่งาม
วัดสำนักสงฆ์ อ่า
สีเป็นม่านแต่ต้องสีเข้าเต็นท์
อ่าอย่างอ่ะเคยคือคืออย่างสักอย่างนะครับผมตำบลชมพู
เออสีเป็นม่านเอาไว้
อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ประชาชน
เออถ้าบอกว่ามันฮ้อนแล้วไป
เยอะแยะ
ขอบคุณเทศบาลชมพู เทศบาลเทศสถานเทศบาลประมงนะครับ เอา รถดับเพลิงมาช่วยกันวันนี้
เปลี่ยนมุมมารับชมครับให้ห้องนะครับผม
เออแล้วเราพีเออ ไว้ตัวตัวเพลิงเล่าก็ได้
เรียบร้อยนะครับ
เออ
ไปดู
ง่ายก็ได้
ประชาชนแล้วก็ ไปดูบริเวณรอบๆงานแล้วก็ไปดูร้านแคบไข่ผมตัวเองนะครับผม
นะเอาใส่ใจกลางประชาติหน่อยมันฮ้อนแล้วไป เออน่ะ อ้าว พี่แหนมบอกอ้อน
พี่นานมาฮ้อนทำละ
อ่าเข้าใจการว่าไงเฮ้ย อ่าเอาละเอาละ โอ้ ดีงาม อ้าวเอาละเนอะหมูเอา ตุลงปานไปแล้ว
ที่พักสงฆ์ก่อมะก่อมะเกลือนะครับผมผมว่าโอ้โหชื่อจำเนี่ยผมมาล่ำได้มาทางเพนะครับผม ที่สำเออที่พักสำนักสงฆ์ก่อบะเกลือตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม หรือว่า ถ้าเป็นกำเมืองก็ว่าอันนี้เป็นของห้องว่าก่อบะเกลือนะครับผมเนี่ยครับ สำนักสงฆ์ไชยศิริมงคลนะครับผมชื่อเต็มเปิ้ลหมู่ที่หกตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ก่อบะเกลือนะครับผมก่อบะเกลืออ่าว่าห้องก่อบะเกลือ ก่อบะเกลือมีตั้งแต่หมูเนี่ยแต่ก่อนให้เป็นก่อบะเกลือเนาะ อ่า หงแทนมีตั้งเพหมดละเหลือแค่แค่ขายดียังมีอยู่นะครับผมเพลอะ อ่า
ขอบคุณพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลายเนอะ ปากันโชคดี บุญกรรมบุญจูบุญรักษาจุผู้จุคนนะครับเนอะ อยู่เย็นเป็นสุขที่มากาขึ้น เงินล้านเงินหมื่นเงินแสนพระทางหลังไหลมาไม่ได้ขาดทุกผู้ทุกคนเนอะ
โอเคครับผม จบการถ่าย ทอด ให้รับชมที่นะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม
คนจะไปไกล จากเวร จะไป